กินข้าวอีกสักพักใหญ่ๆมันร้อนขึ้นมายันนี่แล้วก็ไอไอไอหมอเขาบอกว่าเป็นกรดไหลย้อนกินยาแก้กรดไหลย้อนก็ไม่ยอมหายทรมาน
ใจไม่เต็มอิ่มกินลงไปแล้วก็จุกแน่นท้องกินไม่ย่อยก็เลยซื้อยาตามร้านขายยามากินลองดูแต่ไม่ดีขึ้น
แม้แต่พูดไม่กี่คำเนี่ยพี่ก็เหนื่อยตอนกลางคืนนี่นอนไม่ได้เลยทรมานมากหมอก็บอกว่าเป็นกระเพาะแล้วกรดไหลย้อนก็ให้ยากระเพาะมาไม่ดีขึ้น
เจ็บชายโครงด้วยก็อึดอัดและจุกแน่นตรวจมาเขาก็ว่าโรคกระเพาะมั่งอันนี้กินยามันก็ไม่ค่อยดีขึ้นก็เห็นหลายคนบอกว่าเป็นโรคกระเพาะแล้วพอสุดท้ายก็มะเร็งตับ
กินนิพัทเข้าไปก็กินวันละสองเม็ดมันก็ค่อยดีขึ้นเพราะอาการกรดไหลย้อนก็จะค่อยๆน้อยลงแล้วมันก็จะไม่แน่นแล้วก็ไอ
มาเจอ Livplus ในโทรศัพท์ก่อนทานวันละสองเม็ดเห็นผลภายภายในอาทิตย์หนึ่งแล้วนอนหลับก็เดินเหินได้ดีดีกว่าเดิม
กินเช้าเย็นเช้าเย็นใช่ไหมมันดีขึ้นก็ไม่เหนื่อยหายใจได้เต็ม Livplus นี่แหละที่ทำให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงและกลับมาเหมือนเดิมได้
Livplus ก็สั่งมาลองดูไม่ถึงอาทิตย์นะว่าดีขึ้นเลยท้องเราเบาไปเลยจากเราแน่นๆนะจุกชายโครงอ่ะเห็นผลเลยจะรู้สึกว่าเบา Livplus ดีกล่องเดียวเห็นผลก็อยากให้ทุกคนไปลองดู